มันเหมือนเราฉาบปูนปิดรอย เราไม่ได้คิดที่จะทำงานที่ใช้รูปร่างหน้าตาแล้วก็เลยปล่อยมา
ค่ะ เริ่มต้นใช้ Ultraformer ยกกระชับหน้าขึ้น ฉีด lifting ตรงบริเวณหางตา zygoma แก้มตอบนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าโดยรวมยกกระชับขึ้นนะคะ
อายุมันส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งก็คือส่องกระจกเห็นตัวเองดูดีแล้วมันมั่นใจบอกกับตัวเองทุกวันเลยว่าฉันสวยจังเลย สวัสดีค่ะพี่วิกกี้นะคะอายุ สี่สิบหก ปีค่ะเป็นคนที่แสดงอารมณ์ชัดเจนดีใจฉันก็ยิ้มเสียใจฉันก็เหมือนกระดาษที่มันแบบถูกขย้ำอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้พี่วิกกี้กังวลตรงจุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เวลาแต่งหน้ามันจะต้องลงคอนซีลเลอร์เน้นใต้ตามันเหมือนเราฉาบปูนปิดรอย
ค่ะ เริ่มต้นใช้ Ultraformer ยกกระชับโครงสร้างหน้าพี่ขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะเติมฟิลเลอร์ที่ตำแหน่งของใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มนะคะ หลังจากหมอทำเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ ก็จะมีการเติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา ใต้ตาดูอิ่มเต็มสวยนะคะ แล้วก็หน้าแก้มแล้วก็ร่องแก้มดีขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอจะมีการฉีดโบท็อกซ์นะคะ เพื่อเก็บริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าค่ะ
ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตไปเยอะเลย
หลังจากที่เราทำมีการยกโครงสร้างหน้าก็จะทำให้หน้าพี่ดูสดใสขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจในการทำงานให้พี่มากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เหมือนคอลลาเจนกลับขึ้นมาด้วย
ใช่
อายุมันส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งก็คืออย่ามัวแต่คิดว่าเราอายุขนาดนี้แล้วคงไม่สวยเวลาเราส่องกระจกเห็นตัวเองดูดีแล้วมันมั่นใจก็ทำให้รู้สึกภูมิใจเหมือนเรากลับมาอ่อนวัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ